วันนี้พามาชม บ้านของโครงการเพื่อนของคนไร้บ้านนะครับ ตอนนี้สร้างกำลังจะเสร็จแล้ว มาใครไม่รู้ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับด้านใน เข้าประตูปุ๊บก็ เป็นโถงและห้องน้ำนะครับ นี่เหลือติดติดฝ้านะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นห้องนอนนะครับ มีหน้าต่างนะครับ หน้าต่างนี้เปิดมาปุ๊บก็หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ห้องน้ำห้องน้ำยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ พื้นก็ยังไม่เสร็จนะครับ รองบนะครับรองบอยู่ นี่ด้านหลังนะครับ รองบอยู่นะครับก็ท่านใดสนใจ ต้องการบริจาคก็เชิญได้นะครับ